โอเคก็สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็นสายไฮไลท์ของเรากันนะครับผม คือสายไฮไลท์อ่ะแบบสมัยก่อนเลยอ่ะแบบเขาลงแบบใส่แบบโคตรเฟี้ยวกระเจียวหลุดเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ โอเคครับ โดยวันนี้เราก็จะใส่เป็นหมวก F เลยนะครับผมหมวก F หมวก F หน้ากากลาวาแล้วก็เสื้อซีซั่น2ครับผมกับกางเกงไฟของเรา รองเท้าแตะ ไปครับ ถ้าอย่างนั้นก็เราไปลุยกันเลยดีกว่า คือก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเสียเวลาปะเดี๋ยวมาลุยเลยดีกว่า มาครับสำหรับเกมนี้เราก็จะมาลงที่เมืองพรีกันเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าเป็นเมืองที่มันเดือดต้นเกมนะครับผมก็ต้องลงอะเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้จะไปหาคิวต้นเกมที่ไหนละ ก็ต้องเป็นเมืองนี้แหละครับผมเมืองยอดฮิตประจำปี แต่แน่นอนว่าเรามันก็อัปรีประจำวัน
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัว
โอเค ลงมา
ได้ปืนแล้ว
ไม่มีคนนะ ยังดีที่ไม่มีคนนะ เพราะว่าเราเมื่อกี้ไม่ได้ปืนเกือบด้องละ มา คิดคู่ก่อนเลย คิดคู่ต้นเกมเลยช็อตเนี้ย มาแน่เมื่อกี้เราเห็นแล้วคนโดดร่มมาใหม่ สดๆร้อนๆจากเตา มา เกาะพร้อมหมวกพร้อมหมวก2เกาะ2โอ้โหหมวก3เกาะ3นี่มันบอสแมปต้นเกม มาได้เวลาล่าละ ไหนจ๊ะฮ่าวฮะลงมา1-4เหรอ ฮ่าไอ้นี่มากับเรานะ <laughs> กดหน้าบึ้งเลย <laughs> ซื้อให้กดหน้าเศร้าเลย โทษทีนะน้อง เฮ้ยเอ้ยอ้าวข้างหน้า เว้ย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  อ้าวนี่ไง หุย
Double kill.
นี่มัน TIOS นี่หว่า อย่าพึ่งนะพี่ใจเย็นครับรุ่นใหญ่ แม่นี่มันรุ่นใหญ่รุ่นโต โอเค มา ตอนนี้จะเคลียร์แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราเอาปืนปกติละ นี่ไง ต้องซองใหม่ครับผม แพทนี้แบบซองใหม่นี่อย่างโกงเลยโดน2เม็ดร่วง2เม็ดร่วง ผมโดนทีแต่โคตรนั่งซึมอ่ะ โอ้โหแบบคือของโกงเราก็ต้องเล่นตามนะตามแพทตามแพทนะ เล่นปืนตามแพทตามแพท มา มีคนอีกไหมเจ๊เดี๋ยวเรา หาคน เฮ้ยแต่เสียงตีนมาว่ะ นี่ไงเจอละ หวานเจี๊ยบ ไปไหนจ๊ะนี่โอ้โห
Triple kill.
ตกใจเสียงซองใหม่เหรอจ๊ะน้องเฮ้ยปืนไฟ พลาดไม่ได้เลย โอเค แม่ สุดยอดเลย แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ แบบขี้โม้ไปเรื่อยตอนเนี้ย มาเดี๋ยวเรามา รีกล่องหายาฟ้า มันมีไหม ฮะ โอ้โหรีไม่เจออะไรเลยโคตรเกลือ ปะโถ มาสแกนหาคน ข้างหน้า2ตัว นี่ไงเรียบร้อยเต็มเหม่งโอ้โหวิ่งมาอย่างนี้หวานเจี๊ยบ
Quadra kill.
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอเค เดี๋ยวข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ยโอ้โหนั่งยืนเหรียญ เรียบร้อยนะยืนเหรียญเหรอน้องนี่ มายืนลงยืนเหรียญแถวนี้ไปชุบเพื่อนลงมาไป
Dominated.
โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มศพแป๊บนึง โอ้โหของ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ยาซื้อ มีแค่นี้ เสียงตีน มากับเพื่อนเหรอมาช่วยเพื่อนเหรอน้องมาล้างแค้นเหรอ ไปอยู่กับเพื่อนไปอยู่กับเพื่อน มาครับ
Unstoppable.
มา อ้าวยังล้างแค้นให้เพื่อนอีกนะนี่ไงเจ็บไม่จำขอย้ำอีกทีมา ปิดไอ้วอลน้องแต่พี่เข้ามาหาได้นะจ๊ะหมดตีโอ้โหยังไม่ทันชุบเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยครับกลับล็อบบี้ไปเลยน้อง เพื่อนน่าจะเครียดแล้วทำไมไม่ชุบมาโอ้โหเดินมาตายทีละตัว ดีมากน้องเข้ามาทีละตัวอย่างนี้พี่ก็ชอบ เข้ามาพร้อมกันที่สู้ไม่ได้เลย แม่ เดี๋ยวเรายืนเหรียญ800ครับผมเราต้องเปิดตู้ครับเปิดตู้นี่เปิดคลังแสงนี่เปิดเอาอะไรเปิดเอาเกาะสีครับผม1สีนี่พลาดไม่ได้เลยเกาะสีเนี่ยทำให้เราอยู่ยงคงกระพันครับ
ไปที่คลังแสง
มายังพอให้เราแบบพอ1สีแบบไหวอยู่ พร้อมกับ skill โอไลออนของเราทำให้เราเล่นง่ายนะครับผม เอาแดดมาทีไรนี่ สู้เขาไม่ค่อยได้เลยแบบตายไวจัดอะ แต่เอาโอไลออนมารู้สึกแบบบวกด้วยความมั่นใจอะผมก็เลยชอบมากเลยเป็น skill ที่เกิดมาเพื่อผมหรือเปล่า แต่คนอื่นก็เล่นมาก็โหดโหด มา
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ได้เวลาจัดเกาะสี่ ปืนนี่ไม่สนใจครับผมเอาแค่เกาะก็พอ เดี๋ยวต่อไปได้เวลาล่าคนละ เราเกาะพร้อมของพร้อมเราทำได้ เฮ้ย เสียงเท้าอ้าว เสียงเท้าหลุดแล้วน้องเดินย่องต๊อกมาหาพี่
Killing spree.
เฮ้ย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 เอ้ยเอ้ยใจเย็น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 
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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  ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แหมมันวิ่งใส่เลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเราถอยก่อนแป๊บนึง reset reset อิฟก่อนนะพี่ชาย มันวิ่งมาด้วยความกล้ามากอ่ะ โอเคมา ฮะ ระเบิดข้างล่างมันยังโดนได้เหรอโอ้โห มา พี่พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว มา มามาโอ้ยนี่ขนาดเกาะสีนะครับมันเลือดเยอะตั้งเยอะ
Killing spree.
แม็กซิบนี่มันลูดเต็มจอเลย มา
ไปที่คลังแสง
โอเคอันนี้อ๋อมีกุญแจจะมาเปิดคลังแสงกับเรานี่หว่าแต่เราชิงเปิดก่อนไง เรียบร้อย โดนคลังแสงเปิดตัวเอง มาเช็คของก่อน เอาไงต่อดี เอาไงต่อกับชีวิตดีเนาะ ไปเดี๋ยวเราลงโพชินกไปหาคนดีกว่า ได้เวลาตามล่าแล้วครับผมช็อตนี้ มา airdrop นี่ก็สำคัญนะครับผมมันจะมีอะไรนะไอ้ขยายเกาะมันจะกันเราทั้งตัวด้วยแบบโดนแขนก็เลือดไม่ลดอ่ะไม่ใช่ดิเรียกว่าโดนแขนแล้วเลือดก็เหมือนเราใส่เกาะอยู่อ่ะมันจะคุมทั้งตัวแบบโดนแขนก็ยังกันเกาะ เรียกไงมันคุมทั้งตัว ของดีของดี มา มันจะยาฟ้านี่ออกยากอยู่นะ รอบนี้มันก็ยังดีที่ดีกว่าไม่มีวะ ข้างหน้ามีรถมานะ ไปไหนจ้าไปไหนจ้า เดี๋ยวเราสะกิดเรียกก่อน มันขับไปไม่สนใจเราเลย แสดงว่ามันขับไปชุบวะเนี่ย ไม่สนใจเราเดี๋ยวเราวิ่งค่อยๆย่องต๊อกไปหา นี่ไงว่าแล้วชุบด้วยชุบจริงๆด้วย แม่ เดินเหรียญอ้าว เดินเหรียญจะมาชุบเพื่อนอย่างนี้เจอกันหน้าตู้นะจ๊ะน้อง รถอยู่ฝั่งนี้ด้วยหนีไม่ได้หรอกนะจ๊ะ เรียบร้อย ข้าชุบเพื่อนเอาชีวิตของแกมาซะ ข้าชุบเพื่อนนี่ไงโกโลโกโสน้องไป
Killing spree.
โกโลโกโส ไปละครับ เอารถมาเสิร์ฟอย่างนี้ ไป ได้เวลาขับรถล่าละ <laughs> ได้คิวฟรีไม่พอได้รถมาล่าคนต่อด้วย หวานเจี๊ยบ มา อันนี้ตัวเกิดใหม่น่าจะเพื่อนมันนะเนี่ย ใช่ไหม มันหายไปไหนเนี่ย มันจะแอบอย่างเดียวเลย สวนเหรอสวนเหรอเฮ้ยอันนี้มีของนะอันนี้มีของนะอันนี้ไม่ใช่ละ อย่าเรียบร้อยสับหมูไปหนึ่งที
Killing spree.
ก็นึกว่าตัวเพื่อนเกิดใหม่ไม่ใช่นี่หว่า โอเค อ้าวมีคนสะกิดรถเรานะ เฮ้ยทำไมมันสะกิดรถพังไวจังวะ เฮ้ยเอาโมโคมาด้วยแสดงว่า skill เด็กแรง เดี๋ยวเราแอบก่อนเลย แม่ มันแอบสอยรถเรานี่หว่า แต่มันยิงเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ แบบ skill เด็กแรงเต็มระบบปะเนี่ย เฮ้ย ไหนวะ มันแอบตรงไหน มันแอบตรงไหน นี่ไงเห็นละห้องน้ำอ้าวข้างบนนี้ก็มี เดี๋ยว ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ทีละทางเอาตัวนี้ก่อนเราต้องเอาตัวที่เราแค้นอ้าวไกลๆโอ้ย คาตานะมันจะมาฟันลมอะไรแถวนี้มาไม่ไหวละไม่ไหวแล้วนี่ไงนี่เอา skill เด็กแรงมาเหรอน้อง น่าจะไม่เอา skill กดมาเนี่ยแบบ มันดูไม่ dash หนีเลย ไอตัวบนป้อมเรียบร้อยบนป้อมยิงนานเดี๋ยวบานปลายเสร็จพี่สิจะน้องเอามาเพิ่มมาเพิ่มหรอมาเพิ่มหรอรักเพื่อนปะไปอยู่ด้วยกันเลยปะ เฮ้ยให้ตายซิ มา เดี๋ยวเราประตูวาร์ปขึ้นข้างบนดีกว่า โอ้โห กั้นใจตั้งนานกว่าจะวางได้ เดี๋ยวซ้ำก่อน นิดหน่อยนี่เอาหมดอะซ้ำศพ damage นี่เอาหมดอะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ได้มา14 kill แล้วครับผมพร้อมกับ เหลืออยู่10คน อ้าว11ละ เดี๋ยวเรารีหาของก่อน ยาฟอกยาฟ้า โอเค มาเครื่องดีกับยาฟ้า มาพร้อมแล้วอุปกรณ์เคลื่อนที่กับยาฟอกยาฟ้า ไหนฟะ อ้าวนี่ไงหน้าตู้หน้าตู้ เครื่องดีดไปเดี๋ยวไปหาเลยดีกว่า ไม่ต้องรอให้เสียเวลาพี่มาแล้วจ้าน้อง มาพี่มาแล้วน้องเฮ้ย หันหลังให้ศัตรูอ่ะน้อง โอ้โหเรียบร้อย อ๋อนี่มันมองตัวนี้ อ๋อเรียบร้อยเต็มเหม่งโอ้โหยืนโล่อย่างนี้เรียบร้อย หวานเจี๊ยบอุ้ยข้างบนเอ้ยไอ้วอลก่อน อย่า เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์ตัวนี้นะ อ้าวเรียบร้อยตัวอื่นยิงช่วยเรานะ2เม็ดล่วงเลย ไอ้ตัวนี้วิ่งมาอย่างนี้โอ้ยเป็นลิงโอ้โหจบเลยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยเอาไปปืนไฟ <laughs> มาน้อง มา ปืนไฟปืนไฟ โอ้โหโอ้โหยิงโคตรแรง โอ้โหซีซาร์เลยอะซีซาร์เลย มีตัวมาเพิ่มแล้ว ต้องรีบออกแล้วตอนนี้ มา ได้เวลาลุย เฮ้ย เฮ้ยมันมีสายน้ำเกลือ มันมีสายน้ำเกลือเดี๋ยวเอาออกก่อนโอเค มันมีสายน้ำเกลือว่ะ มันระโยงระยาง เอ้ยอย่า โอ้เชื่อมจิตเชื่อมใจไปครับตัดเพื่อนไปก่อนละ ตัดเพื่อนตัดเพื่อนพออย่าตัดใจ โอเค เรียบร้อยโอ้โห แม่ มีสายน้ำเกลือก็ยังไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าฝีมือยังไม่ถึงยังทะลึ่งมาเล่น ฮีอย่างโม โอเคมาเหลือ2ตัวสุดท้าย อยู่ไหนจ๊ะหาข้างหน้า เฮ้ยเม็ดเดียว รู้มือเลย โอ้โห ไปครับ อีกตัวหนึ่งเอ้ย โอ้ยใส่แม็กเสียจังหวะลากหัวเลยไม่เป็นไรไว้ไป โอเค โอ้โหหวานเจี๊ยบ22 คิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปละ